มาพบกับพี่หมูอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่หมูมาเล่นเกม Boku Boku นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาสร้างบ้านนะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านน้องเรานะคะ ที่ชื่อว่าอิงอิงนะ ไม่ก็เรียกว่าโมก็ได้ แต่เรายังไม่ได้เขียนชื่อนะคะว่าคำว่าโมนะ แล้วแต่ใครจะเรียกว่าอะไรก็ได้ อันนี้เราเขียนว่าอิงอิงนะเดี๋ยวเราค่อยเขียนคำว่าโมนะคะ ตรงนี้เป็นจุดทางเข้านะคะ เวลาเราเกิดเราก็จะเกิดตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราพามารีวิวฝั่งซ้ายมือก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกร้านขายของนะคะ เพราะว่าน้องเราขายของอยู่ เดี๋ยวเราไปเอารถก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราพาไปรีวิวของน้องก่อน ไอ้ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะคะ อะไรเราพุ่งไปเลย ไป อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณที่น้องเราอ่ะ บ้านน้องเขาจะเลี้ยงแบบเลี้ยงสัตว์เยอะนะคะ ก็เลยตรงนี้จะมีบ่อปลา แล้วก็ตรงนี้เป็นหลุมศพนะคะ ห้ามดู ห้ามดูเป็นความลับนะคะ ไม่ได้ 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 โอเค ไปต่อ เอ้ย เลย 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 ลง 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 ชุ เกือบแล้ว วันนี้เราแต่งเป็นอาเนียนะ แต่ว่าไม่ใช่อาเนียฉบับเขานะคะ อันนี้ ฉบับเรานะ โอเค เราจะพามารีวิวห้องเกมนะคะ อันนี้เป็นเมืองของน้องเราเลยนะ เราสร้างเป็นเมืองน้องเราโดยเฉพาะเลยนะคะ เรายังไม่ได้บอกนะว่าเราสร้างเมืองเนาะ อันนี้คือสร้างเมือง อันนี้คือ เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด ก็คือเรายังไม่ได้บอกน้องนะคะ ว่าเราจะสร้างอันนี้ให้น้อง เพราะว่าน้องเราอ่ะเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าอยากได้บ้านแบบ อยากได้เมืองนะคะ อยากให้เราอ่ะ สร้างเมืองให้ แต่ว่าเราไม่ค่อยว่างนะคะ เราอากาศครั้งนี้เราก็เลยได้มาสร้างแล้วนะคะ นี่คือร้านเกมนะ นี่ มีจอยเกมด้วย ตุ๊ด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  ว้าย เกือบไปแล้ว ไม่ละ เอามาดูฝั่งนี้ให้จบก่อน ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านสัตว์เลี้ยงนะคะ ข้างบนก็จะเป็นที่จ่ายตังค์เนาะ แป๊บนึงยังไม่ได้เปิดคอมนี่ไง จ่ายตังค์นั่งคุยกับคนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ว้าย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ้ย ทำไมข้างบนมืดจัง ลืมใส่ไฟเหรอ เฮ้ย ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของน้องหมานะคะ ทำไมเราขึ้นมาอยู่บนน้องหมาล่ะ เทข้าวก่อน โอเค ตอนนี้เราไม่ได้รู้ชื่อนะ อยากให้น้องเราตั้งชื่อเอง ยังไม่ได้บอก ปิด อันนี้แมวนะคะ แมวกำลังเข้าห้องน้ำ อาหารแมวก็หมดอีก โอ้ย ตาย โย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 โอเค ให้น้องเล่นแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแมวนะคะ มีอาหารให้กินด้วย แบบให้น้องเดินไปฝั่งนู้นก่อน เผลอไม่ได้เลย เออโยนน้องอีกแล้ว เห็นไหมเราที่ใส่ไม่ดีนะทุกคน เห็นไหม เออเนาะ นี่น้องชอบวิ่งแบบนี้แล้วมันก็น่ากลัวมากฮะโอเค ตามจริงห้องนี้จะเป็นห้องกระต่ายนะ แต่ว่า มันชอบหลุดอะเราก็เลยไม่เลี้ยงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่น เยอะเลย ที่เราปิดตรงนี้ไว้เป็นของพวก ยาเสพติดนะคะไม่ค่อยดี เออพี่ยาเสพติดซื้อพูดผิด อุ้ย ไปแล้วพูดผิด ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นบุหรี่นะคะ แต่มันไม่มีหรอกมันเปิดไม่ได้ แค่ทำให้มันเหมือนเซเว่นแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็เป็นโซนขนมนะคะ โซนขนมหวานตรงนี้ก็เป็นโซนของคาว ตรงนี้ก็จะเป็นร่มเหมือนเดิม อ่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำนะคะ นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นสระน้ำตุ๋ม นี่ว่ายน้ำได้นะคะ เรารู้สึกว่าเราสร้างผิดอะแป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตปรับนะคะ เอ้ยยืนมายืนอยู่บนนี้ โยโย โจโจ เอ้ยโจเฮ้ยตก นี่นะเราไม่ได้เล่นเกมไหมครับไม่งั้นตกตุยพอดี โอ้เป็นไงล่ะ มีที่นั่งให้เรียบร้อย นะคะ โอเคแล้วก็จะ ลงไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ไม่ใช่รถเราเนาะ เราไม่มีรถ อันนี้เดี๋ยวเราเคยรีวิวบ้านเราไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งมั้ง แต่นั่นคือแบบมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ตรงสีฟ้าฟ้าเขียวๆที่มันเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงเป็นอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน อันนี้เป็นที่แบบจุดเกิดนะคะ ตรงนี้ข้างบนตรงสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นกระดิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเฮ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ไปรษณีย์นะคะ ที่เปิดไม่ได้ อ่ะเข้ามาดูเลย โอ้ย จะโมโหแล้วนะ อันนี้คือ เรียกว่าอะไร ที่ตั้งรองเท้า เออใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มนะคะ ที่ว่าเราอีกแล้วทำอะไรอีกแล้ว อันนี้คือจะเป็นร่มนะคะ เฮ้ย อยู่กับร่มไม่ค่อยดีเลย ของพังตลอด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณไฟ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ไอ้ที่ว่าโดนทุบเมื่อกี้ก็คือถังขยะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ สามารถปรับไฟได้นะ ไฟอ่อนไฟแรงเนี่ย อันนี้คือไฟอ่อน นี่คือไฟแรง อันนี้ไม่มี อันนี้ก็สามารถเปิดน้ำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างบนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไมโครเวฟแต่ มันเปิดได้เลยวะ ไม่เราไม่เปิดดีกว่า แต่ เสียดายเป็นหนึ่งที่เปิดไม่ได้ แล้วก็ที่กดน้ำก็กดไม่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ เป็นโต๊ะดินเนอร์นะคะ โต๊ะกินอาหาร แล้วก็ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวค่อยพา มาดูข้างล่าง อันนี้ชั้นสองนะคะ ห้องนอนน้องเรานะ เราจะไม่มีห้องนอนตัวเองนะคะ เพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟของเรานะ ถ้าเกิดน้องเราให้สร้าง ก็เราก็จะถามน้องก่อน แต่น้องยังไม่รู้เลย เห็นปะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศอีกแล้ว แล้วก็มีปฏิทิน นี่สามารถดูวันได้ด้วย แล้วก็มีหนังสือที่เปิดดูไม่ได้ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ฝั่งที่เราหัน หน้าเข้ามาอยู่ก็คือคอม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ เครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือตู้เสื้อผ้า ตรงนี้คือที่นอน นอนตู้แต่บ้านอันได้ แล้วก็เป็นพัดลม นั่นนี่ โอ เค อันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่สามารถดูเวลาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาแต่ว่าดูได้ไหม ไม่รู้อะดูไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้สีชมพู เพราะว่าน้องเราชอบสีชมพูนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ทีวีเปิดได้ เปิดได้ เปิดได้ เปิดด้วยนะคะ เปิดด้วยได้นะ เปิดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรวะ เราชอบลืมอ่ะ นุ่ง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  ไม่ออกก่อน นั่นก็เป็นโถส้วมที่สามารถนั่งได้ ขึ้นดิ โอ้ ขึ้นดิ ตุ้ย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  นี่ก็เป็นฝักบัวที่ไม่ได้เปิดน้ำ ตรงนี้นะคะ ก็คือสวน ขนาดเล็ก ชุบ เดี๋ยวเรามาลดน้ำให้ดู เดี๋ยวเราก็ปีนขึ้นไป ตุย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  ตุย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  ยับ ตุย โอเค ลงมา แล้วก็วางของ วางของสิ เฮ้ยทำไมเราวางไม่ได้สักทีอะ เฮ้เลยแหละ อาจจะพาไปดูชั้น3บ้านของเรามีประมาณ4ชั้นนะคะ น้องเราชื่ออิงอิงเนาะคงน่าจะบอกไปแล้วมั้งไม่รู้ต้องคิดไปแหละ อันนี้คือห้องเสื้อผ้านะคะแล้วตรงนี้เป็นห้องซักรีดเนาะ ไม่รีวิวอะไรมากเราจะไปแบบเร็วๆ เราจะทันใจนะคะ อันนี้คือ ห้องของเล่นนะ มา ไปเลยไปเลย ไปเลยสไลเดอร์อ๋อลืม กดผิดตัวสไลเดอร์สไลเดอร์ โย่ นี่ก็เป็น มานั่งไม่มานั่ง <laughs> มานั่งชิงช้า อันนี้คือ มายกเยก ตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้นะคะสามารถเล่นได้ตรงนี้ก็เป็นเกม ที่เด็กน่ามาก กัดไปเลยทีหนึ่งเนาะ มายังไม่หมดนะคะยังไม่หมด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 โจโจ ทำไมเราชอบเดินอย่างนั้นอะตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้เนาะ ฝั่งไอ้ตรงนี้คือคอกวัวนะคะเพราะว่าน้องเราเลี้ยงวัวเนาะ ขึ้นวัวได้ไหมอ่ะ เว้ยขึ้นได้ด้วยโอ้มาดิครับโอ้ยอย่าคิดที่จะพาวัวออกจากนอกคอกนะคะ มันเอาเข้ามายากมาก แล้วก็ให้เดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็เดินลงมาเดินดิเดินลงมาดิเอา เฮ้ยนี่ก็เป็นข้อไก่อย่าเปิดเลย ไม่อย่าเปิดเลย ที่ตรงนี้ที่เราให้ทุกคนดูอ่ะมันเป็นนั้นนะคะแล้วก็ อย่าดูเลยทุกคนอย่าดูเลย อย่าดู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 ให้ดูแบบ แวบๆนะคะไม่ให้ดูแบบ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน มีนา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  ปิ้งปัง โอเค เอ้า ทำไมมันตัวอักษรหายอะทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาตัวอักษรก่อนแป๊บ แล้วก็อิน อิน อิงอิงจบ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะ คลิปหน้าจะมาทำอะไรอีกมาดูกันนะคะบ๊ายบาย